ก็ยังอยู่กับเรื่องสัตว์โลกน่ารัก แต่ว่าคราวนี้ขอขยับมาเป็นน้องกบนะฮะ
ค่ะ
ฮิปโปว่าน่ารักแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นน้องกบเนี่ย น้องกบก็มีมุมน่ารักของตัวเองเหมือนกัน
เขาก็มีมุมน่ารัก โดยเฉพาะกบแบบอวบๆน่ารักน่ารัก
นี
ไหนดูภาพสิ
่
นี่ไง เนี่ย อุ๊ย เหมือนงอนน่ะ ดูดิ
เหมือนไปเล่นกับเขาแล้วแบบว่าเธอมาแกล้งฉันทำไมเนี่ย
ฉันไม่เล่นด้วย เนี่ยเห็นไหม เอาเหมือนทางมนุษย์เนี่ยเอามือไปแบบว่าจะเชยคางเขาหน่อย น้องกบนะคะเขาก็แบบ
น้องกบบอกว่าอย่าจิจ๊ะ
อย่ามายุ่ง
อย่ามาจิจ๊ะให้มันมากไปได้ไหม
อย่ามายุ่ง <laughs> ดูดูดูหดคอกลับเงี้ย น่ารักนะคะ
น้องกบบอกอย่า
อย่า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 
นะฮะ ซึ่งพอหลายคนเนี่ย เห็นคลิปนี้แล้วเนี่ยคือภาพจำที่เรามีกับน้องกบอ่ะก็ไม่ใช่แบบนี้นะ ใช่ไหมฮะหรือปกติผมก็ไม่เคยเล่นกับกบนะแต่ว่าจริง
ไม่แต่ฉัน คือหลายๆคนอาจจะมีความคิดเห็นที่ มองกบในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป
ๆครับ
แต่ทางเราก็มีความชอบอยู่แล้วไง
ครับ
ก็จะมองว่าเขาน่ารักก็มองหลาย
น่ารัก
ๆ คนก็เห็นคลิปนี้ไปก็เปลี่ยนใจทันทีก็มองว่าน้องกบก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ารัก
ครับ
นะคะนะก็เห็นตามข้างทางนะก็ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติเนาะไม่ต้องไปแหย่อะไรเขานะคะ
อ๋อนึกว่าเห็นแต่ข้างทางลองไป เล่นเก็บแก้มเขาดู
<laughs> ก็ลองดูเขาอาจจะแบบอยากอยู่แบบเงียบๆคนเดียวก็ได้นะคะ
เขา อาจจะแบบว่าอย่าจิจ๊ะ
อย่าจี้จ้าไม่งั้นเขาจะหดคอหนีแบบนี้